ว่าเป็นเพราะเธอมากกว่ามั้ง ตัวก็ตัน ไอ้นั่นก็เล็ก เธอก็อีกคน เตี้ยก็เตี้ย ขาก็ใหญ่ สวยก็ไม่สวย
เฮียครับ ผมมีปัญหาตรงนี้อยู่นิดนึงครับ
แกพูดอยู่ห่างฉันไปอย่าเข้ามาใกล้ เดี๋ยวสีดำมันจะมาติดตัวฉัน แต่งหน้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูไม่ได้เลยเนี่ย
แต่ปูนิ่มก็แต่งแล้วนะ
แต่งกับผีสิแบบเนี้ย ฮะสามสิบทำไมหน้าตาแกนี่มันทรยศอายุจังเลยวะ ตา มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมยอดขายไตรมาสเนี้ยมันถึงได้ตกต่ำขนาดนี้ไหนลองบอกผมมาสิ
คือว่าช่วงนี้อาจเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยค่ะเฮีย คนเลยไม่ค่อยมีกำลังซื้อรถกันค่ะ ตาลองเข้าไปเช็คจากหลายๆที่ก็เจอปัญหานี้ส่วนใหญ่กันนะคะ
เฮียว่าเป็นเพราะเธอมากกว่ามั้ง ตัวก็ตัน ไอ้นั่นก็เล็ก มันเลยดึงดูดลูกค้าไม่ค่อยได้ ลูกค้าก็เลยไม่ค่อยสนใจซื้อสิ
เฮียทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ
เฮียคะ อย่างที่ตาพูดมาก็จริงนะคะ เพราะข้อมูลที่ปูนิ่มหามา ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้น
ไม่ต้องพูดเลย เธอก็อีกคน เตี้ยก็เตี้ย ขาก็ใหญ่ สวยก็ไม่สวย
เฮียคะ ทำไมเฮียไม่มองที่ความตั้งใจของพวกเราล่ะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรูปร่างของพวกเราเลยนะคะ
ตาว่าเรามาหาทางแก้ไขปัญหานี้ดีกว่าไหมคะ
เธอสองคนเนี่ยนะ ไม่เห็นจะมีอะไรน่าดึงดูดลูกค้าเลยเนี่ย ลองแบบแต่งตัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะให้มันดึงดูดลูกค้าเผื่อลูกค้าจะเข้าร้านเยอะขึ้น
ทำไมเฮียไม่มองถึงความตั้งใจของพวกเราบ้างล่ะคะ
ใช่ค่ะ จะให้ตาไปแต่งตัวแบบนั้นคงไม่ได้หรอกค่ะเฮีย
ปูนิ่มก็ทำไม่ได้หรอกค่ะเฮีย
ฉันนี่นะสวยจริงๆ มีลูกน้องไม่ได้เรื่องเลย
เฮียครับ ผมมีปัญหาตรงนี้อยู่นิดนึงครับ
ไอ้ดำ แกนี่ก็อีกคน นอกจากจะไม่หล่อไม่รวย นี่เกิดมาตัวดำปิดปีอีก แกพูดอยู่ห่างฉันไปอย่าเข้ามาใกล้ เดี๋ยวสีดำมันจะมาติดตัวฉัน
แบบนี้จะขายได้ยังไงอะขายได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะ
จริง จะให้ขายได้อะไรเยอะแยะ
เออ อะไร
นี่พวกเธอ แต่งตัวอะไรกันเนี่ย ฉันบอกว่าแต่งตัวให้มันดูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอะแบบเนี้ยลูกค้าจะเข้าร้านฉันไหมเนี่ย
เฮีย พวกเราก็ไม่ได้แต่งตัวแย่สักหน่อย
แต่ฉันไม่ชอบไง เอาแบบแต่งตัวให้มันดึงดูดลูกค้าทำเป็นปะแบบเปิดนิดเปิดหน่อยให้มันดูเซ็กซี่เซ็กซี่อะลูกค้าจะได้เข้าร้านฉัน แล้วนี่ก็อีกคนนึงเนี่ย แต่งหน้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูไม่ได้เลยเนี่ย
เฮีย แต่ปูนิ่มก็แต่งแล้วนะ จะให้แต่งอะไรเยอะแยะ
แบบนี้นะเรียกว่าแต่งแล้วนะแต่งกับผีสิแบบเนี้ย ฉันน่ะเป็นผู้ชายนะแต่ฉันเจอเธอนะฉันนี่วิ่งหนีก่อนเลยนะเนี่ย ว่าฉันว่าฉันรับสมัครพนักงานผู้หญิงใหม่ดีกว่าเอาแบบสาวๆสวยๆนะ ร้านฉันนะยอดขายพุ่งปรี๊ดแน่นอน
แล้วแต่เฮียเถอะค่ะ
หวังว่าเจ๊จะอนุญาตนะคะเฮีย
โอ้ไปพูดถึงไอ้แก่นั่นน่ะ น่าเบื่ออีกคนหนึ่งนะวันๆไม่ทำอะไรเลี้ยงแต่ลูกไม่หัดดูแลตัวเองซะบ้างเลยแล้วไม่ต้องคิดนะว่าฉันจะกลัวเมียให้มันรู้สมัครว่าที่เนี่ยใครใหญ่ฉันเนี่ยใหญ่
อ้าวเจ๊สวัสดีค่ะมาด้วยเหรอคะ
เจมาเหรอเอ้า ปูนิ่มเธอเนี่ยมันชักเจ้าใหญ่แล้วนะ
ก็ไหนเฮียบอกว่าไม่กลัวไงคะ
เอาที่เฮียสบายใจแล้วกันนะคะ พวกเราสองคนขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ
ฉันเลยไม่อยากพูดกับพวกเธอสองคนจริงเลย ลูกน้องฉันเนี่ยนะแต่ละคน ไม่ได้เรื่อง
ขออนุญาตครับเฮีย
อ้าว ไงอดำ ดีนะเนี่ยแกมาตอนกลางวันเนี่ยถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยฉันเนี่ยมองเห็นแกเลยเนี่ย <laughs> อ้าวมีอะไรว่ามา
ผมมีเอกสารมาให้เฮียเซ็นครับ สัปดาห์นี้มีรถเข้ามาเพิ่มห้าคันนะครับ
อืมแล้วติดปัญหาอะไรไหมอ่ะ
เรียบร้อยดีครับเฮีย
โอเค งั้นฝากแกดูแลรถด้วยอย่าให้มีปัญหาอะไรล่ะ
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวว่าแต่ปีนี้แกอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบแล้วครับเฮีย
ฮะสามสิบ ทำไมหน้าตาแกนี่มันทรยศอายุจังเลยวะรุ่นราวคราวเดียวกับลูกฉันเลยหน้าไปเยอะกว่าลูกฉันอีกเนี่ย <laughs> ไปไปไป
ลูกค้าสนใจคันไหนคะสอบถามได้เลยนะคะ
คันนี้ก็น่าสนใจนะคะ กี่ปีแล้วคะ
ปีกว่าๆเองค่ะไม่แพงเพิ่งเพิ่งได้มาเลย
อืมก็น่าสนแล้วคันนั้นล่ะคะ
ถ้าคันนี้นะคะลูกค้าจะเหมาะกับการแบบรถครอบครัวพาครอบครัวไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
เชิญเลือกดูตามสบายเลยนะครับวันนี้ ลูกค้าแต่งตัวดีขนาดนี้ ดูแลดีๆหน่อยนะน่าจะซื้อหลายคัน
ได้ค่ะเฮียปูนิ่มดูแลดีทุกคนอยู่แล้วค่ะ
คนนี้เฮียขอพิเศษหน่อยน่าจะมีตังค์
ได้ค่ะเฮีย
โอเค
ค่ะ
เชิญตามสบายเลยนะครับ
พี่สนใจทั้งสองคันเลยนะ
ได้ค่ะเดินดูรอบรถก่อนได้ค่ะ
เชิญลูกค้าดูรถได้ตามสบายเลยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอดูรถก่อนนะครับ
ค่ะ
ตานี่คุยกับใครอยู่เนี่ย
อ๋อ ลูกค้าค่ะเฮียเข้ามาดูรถค่ะ
สภาพแบบนี้เนี่ยนะคุยไปก็เสียเวลาเปล่า
เออเฮียคะดูเหมือนว่าเขาตัดสินใจซื้อแล้วนะคะ แค่กำลังลังเลว่าจะเอากี่คันค่ะ
ๆแบบนี้เนี่ยนะจะซื้อรถหลายคัน คันเดียวมีปัญญาซื้อหรือเปล่าดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย เฮียว่า ไม่น่าจะมีปัญญาเสียเวลาเอาเวลาไปดูแลลูกค้าที่เขาแต่งตัวดีๆดูแล้วพอจะมีปัญญาซื้อรถดีกว่ามั้ง
เฮียพูดดังไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกค้าได้ยินค่ะ
ได้ยินก็ได้ยินไปสิตั้งใจไม่มีปัญญาซื้อรถจะได้ออกไปจากร้านสักทีเสียเวลาทำมาหากินคนอื่นเขาหมดเนี่ย
น้องครับ
ค่ะลูกค้า
พี่ว่าจะซื้อรถสักสามคัน
ลูกค้าถูกใจคันไหนบ้างคะ
คันนี้ คันนี้ แล้วก็คันนู้น พี่เปลี่ยนใจแล้ว พี่ไม่ซื้อแล้ว ผมขอบอกอะไรคุณหน่อยนะคราวหลังอย่าดูถูกคนอื่นแบบนี้อีก การที่คุณตัดสินคนอื่น จากการแต่งตัว โดยที่คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย คุณอาจจะเสียลูกค้าไป โดยที่คุณไม่รู้ตัว ขอบคุณนะน้องที่แนะนำเรื่องรถให้พี่
ค่ะ
ทำไมเธอไม่บอกฉันเนี่ยฮะ
ตาเตือนเฮียแล้วนะคะ แต่เฮียก็ยังพูดอยู่
เป็นเพราะเธอนั่นแหละ ไม่เป็นไร ยังมีลูกค้าที่ปูนิ่มดูแลอยู่เฮียว่าเขาต้องซื้อแน่ เดี๋ยวเฮียไปดูดีกว่า
สนใจทั้งสองคันเลยนะ
ดีค่ะคันนึงจอดไว้ถ้าแบบวันไหนจะไปเที่ยวกับที่ครอบครัวก็
อืมมันก็โอเค ใช่ใช่
ใช้ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกค้าสนใจคันไหนบ้างไหมครับ
สนใจอยู่นะคะ
สนใจคันไหนบอกผมได้เลยนะครับ
อืม นี่เป็นเจ้าของร้านเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยผมไม่ค่อยได้ลงมาดูแลลูกค้าเองเลยนะครับเนี่ย
อืมขอบคุณนะคะ แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะ
ว่าไงนะครับ
ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณไม่ลงมาดูแลลูกค้าด้วยตัวเอง ไม่งั้นลูกค้าคงหายหมดแน่ๆเลยค่ะ คนที่ชอบดูถูกคนอื่นอย่างคุณอ่ะคงไม่มีใครอยากพูดคุยด้วยหรอกค่ะ ถ้าไม่มีลูกค้าก็อย่าไปโทษลูกน้องนะคะ โทษตัวคุณเองจะดีกว่า น้องพี่ขอบใจนะที่ดูแลพี่เรื่องรถวันนี้
ค่ะพี่ยินดีค่ะ
วันนี้พี่คงยังไม่ซื้อหรอกนะ ไปดูร้านอื่นน่าจะดีกว่า พี่ไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณลูกค้า คุณลูกค้า อะไร พวกแกมองหน้าอย่างเงี้ยทำไม พวกแกมีปัญหาอะไรเนี่ย เห็นไหมเป็นเพราะพวกแกแท้ๆเลยเนี่ยลูกค้าหนีไปหมดแล้วเนี่ย
นี่เฮียยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าทั้งหมดมันเพราะอะไร
ใช่ ก็เพราะเฮียนั่นแหละ เอาแต่ดูถูกคนอื่น
ใช่เฮียดูถูกพวกเราไม่พอเฮียดูถูกลูกค้าอีก
นี่พวกแกอย่ามาโทษฉันนะ เป็นความผิดของพวกแกที่ดูแลลูกค้าไม่ดี คอยดูนะ ฉันจะหักเงินเดือนพวกแกให้หมดทุกคนเลย
เฮียไม่ต้องมาหักเงินพวกเราหรอกครับ
พวกเราขอลาออกค่ะ
พวกเราอ่ะทำดีทุกอย่าง แต่เฮียไม่เคยเห็นความดีพวกเราเลย
เฮ้ย อย่าออกกันเลยนะ พวกเธอเป็นลูกน้องที่ดีที่สุดของเฮียนะ เฮียขอโทษ
มันสายไปแล้วเฮียพวกเราทนเฮียมานานแล้ว
คนเราอ่ะทำงานด้วยกันก็ต้องให้เกียรติกัน ถ้าเฮียไม่เห็นคุณค่า พวกเราก็ไม่อยากอยู่แล้วค่ะ
งั้นก็เชิญเฮียสนุกกับการดูถูกคนอื่นแบบนี้ต่อไปเถอะค่ะ
ไป
ไม่น่าเลยกู ตายเพราะปากแท้ๆเลย